สวัสดีครับผมช่างเบิร์ดนะครับผมวันนี้จะมารีวิวเจ้ายักษ์เขียวอีกครั้งนะครับกับชิซูโอกะนะครับผมตัวนี้ความจุที่ หนึ่งจุดห้า ตันถึง หนึ่งจุดหก ตันนะครับผมความกว้างของโดยตู้นะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับและความยาวที่ตัวนี้อยู่ที่สาม เอ่อ สองเมตรแปดสิบเซนนะครับ ความสูงอยู่ที่สองเมตรแปดสิบเซนนะครับผมตัวนี้ความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อย โลถึงหก หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมนะครับผมชิซูกะตัวนี้นะครับเป็นยักษ์เขียวที่เรายอดยอดนิยมของเราแล้วใช้งานง่ายนะครับผมแล้วก็หัว burner ค่อนข้างควบคุมอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สามสิบ องศายัน เจ็ดสิบ องศานะครับผมตัวนี้เป็นน้ำมันดีเซลมาไปดูกันนะครับว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไงบ้างตัวนี้อย่าลืมนะครับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ ใช้งานบ้านบ้านได้เลยนะครับเหมาะเลยครับสำหรับบ้านที่เล็กๆมีนาไม่เยอะนะครับผมใช้ตัวนี้ได้หรือจะไปรับจ้างอบกับญาติพี่น้องก็ยิ่งดีนะครับผมไปดูกัน นะตัวนี้ครับผม ชิซูโอกะนะครับผมจะมีเมนูอะไรบ้างนะครับพื้นฐาน pattern นะครับผมนี่ครับตัวโครงสร้างเวลามีการ error ต่างๆนะครับเครื่องจะโชว์สัญลักษณ์ตรงนี้ให้ดูเลยครับ ง่ายๆนะครับผมไปดูตัวสำคัญสำคัญกันดูก่อนนะครับคือตัวนี้ครับเมนูครับเมนูจะเป็นเมนูหนึ่งเมนูข้าวเข้าสองอบข้าวสามเอาข้าวออกแค่นี้ครับง่ายๆนะครับกดเปิดปุ๊บนะครับเราตั้งอุณหภูมิเห็นไหมครับสูงสุดได้ถึงเจ็ดสิบองศาเลยนะครับผมแล้วก็ต่ำสุดถึงสิบองศาไม่ต้องกังวลครับเรื่องข้าวนะครับว่าข้าวมันจะเหลืองหรือข้าวมันจะทิกหรือข้าวมันจะไม่เป็นไม่ไม่งอกนะครับเพราะอุณหภูมิไม่ได้สูงเกินไปนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวและสามารถตั้งชั่วโมงได้อีกด้วยนะครับผมนี่ ตั้งชั่วโมงได้อีกด้วยนะครับผม คือว่าความชื้นนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมจะมีให้บอกเรื่องตั้งแต่ความต่ำสุดสิบสององศานะครับตรงนี้นะสิบสององศาถึงสิบหกองศาเห็นไหมครับสามารถทำข้าวปลูกก็ได้ทำข้าวสีก็ได้นะครับมีเมนูให้เลือกระหว่างข้าวเปียกกับข้าวไม่เปียกนี่ครับดูตรงนี้นะครับผม ไปนะครับชิซูกะโอเคลืมเลยนะครับผมนี่หัว burner นะครับผมจุด spark อัตโนมัตินะครับผมง่ายสะดวกสบายนะครับผมไม่ต้องวนนะครับมีเลเวลตั้งแต่หนึ่งถึงสามนะครับตรงนี้นะดูเลยรอบๆนะครับเทข้าวตรงนี้เห็นไหมเทข้าวถึงด้าน ขวามือบางตัวอยู่ซ้ายมือไม่ต้องกังวลครับตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนตามพฤติกรรมของเราได้นะครับตอบโจทย์สำหรับพื้นที่คนที่มีพื้นที่น้อยพลิกหน้าพลิกหลังคุณก็เทข้าวได้อยู่ดีนะครับโอเคนะมอเตอร์มีแค่หนึ่งตัวเองเท่านั้นนะครับดูแลจัดการค่อนข้างง่ายตัวนี้พัดลมหนึ่งตัวดูแลทั้งหัว burner เอ้ยตัวพลิกข้าวก็พอแล้วก็พัดลมดูดอากาศนะครับมาตรงนี้นะครับ ดูนะพัดลมนะครับปึ๊บ นะครับ สีสันสวยงามนะครับผมนะ เราดูแลมันทนั้นให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าจึงเอาไปใช้งานได้ค่อนข้างจะแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับผมไปกันนะครับอันนี้ให้ดูกันคร่าวๆนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกด subscribe ของช่างเบิร์ดได้หรือกดสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้นะครับเรื่องราคาดูด้านล่างได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ